ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ นี่เลยครับร้านเติมเกมนะครับ Double P Shop บริการรับเติมเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม FC Mobile นะครับ เกมอื่นๆนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยครับ ก็ทักไปได้นะครับ เปิดบริการนะครับ 10 โมงถึงตี 1นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกในFacebook นะครับ ก็มีใน LINE นะครับ @double p ครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมครับเข้าไปอุดหนุนได้ครับผมครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ FLUKEPTK ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ ซามูเอล เอโต้นะครับ ตัวพาร์ทนะครับ ตัวตึงนะ ที่หลายคนถามมาเยอะนะครับว่า พี่ลองรีวิวตัวนี้หน่อย ลองรีวิวเอโต้หน่อย โอเคครับวันนี้ผมมาจัดให้นะ ก็ก่อนอื่นเลยครับ ต้องไปดูค่าพลังก่อนเลยครับ นะ ก็เดี๋ยวลองดูที่ตรงฝีเท้านะ ก็คือ speed ต้นนะ การวิ่งนะ การเร่งความเร็วนะครับ อยู่ที่ 195 ครับ การ ความเร็วก็คืออยู่ที่ 201 นะ ถือว่าเร็ว แต่ว่า boost ตรงนี้ยังไม่มีบวกนะ ก็คือมันจะทรงประมาณ 200 แหละ แล้วก็ที่เด่นๆเลยครับ เอโต้ตัวนี้นะ ก็คือการจบสกอร์ตรงการยิงนะ เพราะการทำประตูเนี่ย แค่ standard มันนะ ก็คือ 202 นะ แต่ว่ามีบวกเพิ่มอีก 27 นะ ก็ตกไปที่ 229 ก็ถือว่าผมว่ายิงดีมากๆนะ ปัญหาปัดจอนี่คือ น่าจะไม่หลุดกรอบนะ เพราะว่าพลังยิงเยอะครับ แล้วก็ แต่การยิงเนี่ย มันอยู่ที่ 150 บวก 15 ก็เป็น 165 ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วจะเด่นๆอีกตำแหน่งก็คือแบบตรงการยิงตำแหน่งนะ คุมตำแหน่ง 183 บวก 27 ก็ถือว่าเยอะการยิงตำแหน่งเนี่ย คุมตำแหน่งน่าจะดี แล้วก็จะมีแบบพวกสมดุล พวกปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีบวกเยอะ แล้วก็ที่เด่นๆนะ แต่ที่เด่นๆของเอโต้เลยตัวนี้ก็คือ จบสกอร์นะ แล้วก็มีความเร็วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงนะ ก็ถ้า skill ติดตัวของเอโต้ตัวนี้ครับ เอโต้พาร์ทนะ ก็จะเป็นรูเล็ต แล้วก็จะมีพลังแฝงก็คือมียิงปั่นโค้งกับยิงไซก้อยนะ บอกเลยว่าพลังแฝงยิงปั่นโค้งเนี่ยถือว่ายิงปั่นเนี่ย ตัวที่มียิงปั่นเนี่ย ส่วนใหญ่พวกที่ปัดจอ หรือว่ากดยิงเนี่ย เท้าซ้ายขวานะไม่ค่อยมีปัญหานะยิงปั่นนะถ้ายิงดีแล้วมีท่า skill ไซก้อยครับ อ๋อแล้วก็ skill move นะ ตัวนี้อยู่ที่ 4 ดาว พลังงาน 4 ดาวครึ่งนะ ซ้าย 4 ขวา 5เอาถนัดของเขาอย่างนี้ก่อนนะ ก็เป็นตัวพาร์ทนะ ถามว่าเก่งหรือไม่เก่งครับ เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับ นะ อันนี้ผมลองปีกให้ก่อนแล้วกันนะครับ
Acho que a gente pode esperar um bom jogo hoje, com as duas equipes partindo para cima.
เจอหลาครับให้มาที่ซามูเอลเอโต้ครับ นี่ครับลองสับดูนะสับผมว่าถือว่า สับพุ่งอยู่นะสับไปอยู่ครับ แล้วก็ดูความคล่องตัวครับนี่ครับเลนเช็คนะ ก็ถือว่า คล่องอยู่นะเอโต้ตัวนี้ครับ สับได้นะไม่น่าเกลียดครับ สับพุ่งอยู่ นี่ครับเอโต้ครับสับแล้วครับ นี่ครับความเร็วนะ ถือว่าสับหนี ถ้าเดี่ยวๆอย่างเงี้ยผมว่าหนีตัวประกบได้อยู่นะ ไม่ออกดีแล้วตอนนี้นะ ไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้นะ นี่ครับเอโต้ นะครับเอโต้ครับ อันนี้เล่นตำแหน่งปีกนะปีกขวานะ ไม่ผ่านวะ หลบแล้ว ไปครับเอโต้ครับ เอโต้ครับ เบาๆ โอ้โหติด ผมนี้ครับ เอโต้ครับเลนมาครับแล้วก็มีพลังไซส์โอ้โห ยังอยู่ครับเอโต้ครับ แล้ววิ่งมาลูกสู่ครับเอโต้ครับ ปึ๊บ แล้วปั่นซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 ครับซามูเอลเอโต้ครับ ถือว่า ยังยิงอยู่ นี่ครับโอ้โหกระตุกหักไปที่หนึ่งแล้วก็เลนแล้วก็ยิงปั่นซ้ายครับ
Voltou para o jogo.
ผมถึงบอกนะถ้ามียิงปั่นเนี่ยครับ
Chamou a responsabilidade
วัดจอครับเท้าซ้ายไม่มีปัญหาครับ
E o detalhe é que
นี่ครับไปแล้วเมสซี่ครับเอโต้ขอทางมาครับไปแล้วเอโต้ครับซามูเอลเอโต้ครับ เอโต้ครับมันหลอกกับแมวเอโต้ครับเอโต้แล้วยิงหัก ยิงไปไหนครับเอโต้โอ้ จะเป็นประตูชัยแล้วโอ้โหยิงออก
precisava de tanta
ผมยิงไม่ค่อยดีนะลูกนี้ครับ
distância, podia ter.
ผมนับว่าเอโต้มัน ไม่ค่อยได้เอาแต่ได้อยู่ครับ จากนี้ครับเอโต้ครับเอโต้ครับ โอ้โหเอาได้อยู่ครับ เอโต้ ยิงอยู่ครับเอโต้ครับโอ้โหพลิกนำครับ3-1ครับรัว3 เมตรครับโอ้ ถือว่า ยังอยู่นะนี่ครับเลนเช้งมาแล้วยิงติดไซก้อยนะตามสเต็ปครับ
Lindo passe do Messi.
โอ้มีเดี๋ยวลองดูแบบ หน้าคู่แล้วกันว่าอาจจะมีประสิทธิภาพเยอะกว่านี้นะ
Primeiro, vamos
เพราะว่าอย่างน้อยมันมีตัวเลือกเยอะนะ ตัวเลือกให้ส่งให้ทำชงทำชิ่งนะ แต่หน้าหนึ่งอ่ะมันตัวเลือกไม่ค่อยเยอะ
Vilani, eu acho que já disse isso antes, mas Steven Gerrard.
นี่ครับให้ครับให้เม็ดวินนี้ครับ วินนี้แล้ววิ่งครับ แล้วปั่นครับ โอ้โหคู่ชนคานะตรงนี้ครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับเพราะว่า แพทนี้ยิงตามน้ำไม่ค่อยดีนะแพทนี้ครับ คือต้องทำใจแล้วยิงตามน้ำนะแล้วนี่ครับลูกนี้ครับ เอโต้ครับ หาช่องนะถือว่าทำช่องให้ครับ นี่ครับปาดเข้ามาครับ แล้วก็เลนแล้วก็หักทีหนึ่งแล้วยิงครับใส่ก้อยครับ ที่มันติด ยิงอย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะคือมันมีพลังแฝงนะ
George Best.
นี่ครับผมบอกครับเลน โอ้โหแล้วใส่ก้อยครับตรงนี้อย่างสวยครับเอโต้โอ้โห ซามูเอลเอโต้ครับ ขออนุญาตนะครับโอ้โหเลนหนีมาแล้ววิ่งครับถึงบอกว่าเลนแล้ววิ่งแล้วเร็วกว่าครับแล้วยิงใส่ก้อยไปครับตรงนี้
Esse lance, mesmo com a
นับสองครับเอโต้ครับ มาครับเอโต้แล้วให้ไปก่อนครับแล้วฝากไว้ครับแล้ววิ่งครับเอโต้ แล้วแตะจังหวะนี้แล้วมี skill ยิงปั่นก็ไม่เหลือ 3-0 ครับเอโต้โอ้อย่างโหด ถึงว่านะครับหน้าคู่จริงๆครับตัวนี้นะ3เกมนะ ปีกครับหน้าเป้าแต่นี่หน้าคู่นะ
Passando por
ทำได้ดีครับตรงหน้าคู่ผมว่าทำได้ดีจัดๆนะเอโต้นะ
jogada.
แล้วก็ถามว่า ผมให้คะแนนตัวนี้เท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ผมว่าผมให้9เต็ม10แล้วก็ น่าเติมหรือเปล่าผมว่าน่าเติมนะเอโต้ตัวนี้เพราะว่า1นะเราได้มาปุ๊บมันเป็นเม็ดส้มเลยเราไม่ต้องไปตีให้มันเปลืองแต้มอะไรนะครับก็คือว่าจะเป็นตัว OVR 120เลย มาถึงปุ๊บก็เทรนเล่นได้เลยนะ คือ1ไม่ต้องเสียแต้มนะ ความคุ้มค่านะแล้วก็ พวกนะฝีเท้าคือความเร็วอย่างเงี้ย ดีครับดีเลยแต่ว่าสับอ่ะ มันอาจจะไม่พุ่งแบบพวกวินิพวกเบสพวก ซาร่า อาซาอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่พุ่งขนาดนั้นนะแต่ว่า ถ้าลองแบบ รูเล็ตวิ่งหรือว่า Lane Change แล้ววิ่งเงี้ยก็จะติด speed เร็วกว่านิดนึงนะ แล้วก็จุดเด่นเลยก็ดูค่าพลังครับก็คือการทำประตูนะ ถ้าส่วนใหญ่เงี้ยถ้าแบบยิงดีๆเงี้ยแต่เมื่อกี้ที่ผมเล่นไปนะผมอ่ะยิงไม่ค่อยดีครับ ถ้าสังเกตนะตอนที่ผมยิงเมื่อกี้มันเป็นออกไปแบบทรงแบบหลอดแดงแบบแดงแบบแดงแป๊ดไปเลยอย่างเงี้ยมันเลยยิงออกไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าแบบ ยิงดีๆหน่อยเงี้ยก็ถือว่าทำสกอร์ได้เลยนะ ก็แล้วมี3เมื่อกี้ลองไป3แผนนะ แผนแรกก็เป็น 4-3-3 นะเป็นปีกนะ ถามว่าเล่นได้ดีหรือเปล่าก็เล่นได้ดีนะแต่ว่าผมว่าก็ยังไม่สุด แล้วก็แผนที่2ก็เป็น แผนต้นไม้นะ 4-2-3-1 ยืนหน้าตัวเดียว ถามว่าเล่นได้ไหม ผมก็ว่ายังเล่นได้แต่ว่าก็ยังไม่สุดเหมือนกันนะ แต่แผนสุดท้ายเนี่ยก็คือแผนหน้าคู่ ก็คือ 4-2-2 ที่ผมเล่นนะ ก็คือเมื่อกี้รีดแบบมาได้เต็มที่เลย ให้แล้วไป lane change แล้วยิงคือมันมีพื้นที่ให้มาเล่นเยอะ แล้วมีแบบ ตัวปงตัวปั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแผนแค่ 4-2-2 นะแผนที่หน้าแล้วก็ 4-1-2-1-2 แนวโล่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถามว่าเล่นได้ผมว่าเล่นได้เลย แล้วก็ สุดท้ายนี้ครับถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้มผมบอกว่า คุ้มนะครับ ผมว่าไม่มีก็ต้องมีนะตัวนี้ครับ แล้วก็ ถามว่าเป็นโนหนึ่งหรือเปล่าก็ยังนะแต่ถามว่าเล่นได้หรือเปล่าเล่นได้มีทีมได้ครับ เอาไปสำรองอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้มารีวิวซามูเอล เอโต้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปครับแต่แล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปตัวไหนมาเพิ่มอีกก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับ